นี่แหละค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่ลักษณะของเขาก็จะต้นเตี้ยๆจักหน่อยจ้ะ ต้นเตี้ยๆจักหน่อยเนาะ จะเก็บก็ต้องก้มเก็บเอาเด้อ ไปยืนเก็บไม่ได้เด้อ อืม ก้มเอามันก็เมื่อยเอวจักหน่อย ถ้าเจอลูกดกๆ ต้นไหนดกๆก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ อืม จะประมาณนี้ล่ะ ถ้าดกก็สิบ่เมื่อยปานใดดอก อืม ยิ่งเห็นยิ่งสนุกเก็บจ้ะ เนาะ มันมือเนาะ เออ แต่ถ้าป่าไม่ดกเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บหมดมือก็บ่เต็มถังจ้ะ อืม อันนี้นี่ดก เพราะว่าหยัง มันเป็นบางป่าค่ะ เนาะ เป็นบางป่า คนรู้จักพื้นที่เท่านั้นเด้อ ถึงจะเจอป่าดก บางคนไม่รู้จักพื้นที่ป่า ไปยังไงก็บ่ดกดอกจ้ะ อืม ต้นเตี้ยๆจั่งซี้ล่ะ เก็บง่ายจ้ะ สำหรับ Pinja นะ คนอื่นไม่รู้ <laughs> เก็บง่ายจักหน่อยจ้ะ อืม บางทีไม่ต้องเข้าป่าลึกหรอก ป่าจอดรถไว้แลเห็นจักหน่อยนี่ก็เก็บเอามันหน้ารถน่ะจ้ะ ไม่ต้องหิ้วถังไกลเนาะ อืม เห็นรถบ่น่ะ จอดอยู่ใกล้ๆ บ่ต้องไปไกล อืม พากันเก็บอยู่จั่งซี้ล่ะ หน้ารถเจ้าของจ้ะ ฝรั่งก็มาคือกัน พู้นเห็นบ่ พุดๆโผล่ๆอยู่พู้น ฝรั่งเขาก็มาเก็บเหมือนเรานี่แหละ เก็บไปกิน เขาเก็บไปขายไม่ได้ดอก เขาเจ็บเอวจ้ะ อืม คนไทยเรานั่งตักสบายจ้ะ เออ เราแข็งแรงกว่าฝรั่ง เราตัวเล็กกว่าไง เราก็เก็บขายได้ ฝรั่งเขาเก็บเต็มที่วันหนึ่งก็ได้ถังหนึ่งนั่นแหละ เก็บได้ไม่เยอะหรอก อืม